ว้าว ถึงแล้ว มีนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ไอที่อาวี
อยู่ที่งานฮาโลวีนที่ไหนช็อกโกแลตวิวใช่ไหมคะ วันนี้มาวันพุธคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าลมแรงมาก
แล้ว
ทางเข้าจะเป็นร้านขายของฝาก <laughs> ว้าย มีนะ ว้าย <laughs> มีนะอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ วันนี้มีนะอยู่ที่ไหนคะ
ฮาวี
ฮาโลวีนป่ะ let's go อุ้ยมีนะมี ปีศาจแมว
ฟังเพลงไม่กลัว
ป่ะไปกินข้าวกันก่อนดีกว่าค่ะ ป่ะ
ใหญ่2 เล็ก 1ครับ
แล้วก็ไปดูอะไรบ้างคะ
จูโกกู
ดูกุ๊กกูเหรอกลัวไหมเนี่ย กลัวไหม
ว่า
กลัว <laughs> นะหาป๊าป๊าเร็ว เรียกป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า where are you
ป๊าป๊าชวนผีเปล่า
โอ้ยป๊าป๊าโดนผีจับตัวไปเหรอคะ ไปช่วยป๊าป๊ากันไหม ไปเร็ว เราไปตามหาป๊าป๊ากัน เอ๊ะป๊าป๊าอยู่อีกฝั่งนึงป๊าป๊าอยู่ฝั่งนู้นลูก ไปดูสิ โอ้โครงกระดูกเต็มเลยทักทายพี่โครงกระดูกก่อน ไฮ ไฮ มีน้าไม่กลัวเลยใช่ไหมคะไฮ ไหนทักทายพี่โครงกระดูกก่อน ไฮ ไหนไฮใหม่ ไฮ โอ้นี่มีผีตรงนี้ด้วย กุ๊กกู ไฮ โอ้ป๊าป๊าอยู่นี่ไง
รู้ว่าอยู่นี่แหละ ในห้องน้ำอ่ะไม่รู้ไปเดินตรงนู้นก่อนนี่เดี๋ยวเข้าไปนะ
ที่พระจอมดูปะ
อันนี้คือฟักทองเหรอคะลูก
ไม่จับอ่ะไม่จับ
<laughs> ว้าวโอ้มีปีศาจแมวด้วยมีนะ มีปีศาจแมวด้วย
ปีศาจแมวทำยังไงดีครับปีศาจแมว
ทำไงดีกับปีศาจแมว
เอาไปเอาไป
เอาไปเหรอคะอ่ะสู้สู้ เสกมันแล้วเสกมัน ปิ้ง ว้าวนี่บู ปีกาบู
โอ้มีนะมีเรือโจรสลัดด้วยนะนี่ที่เป็น
วิจิ้งจก
ว้าวตัวนั้นใหญ่มากเลยครับ
นี่เรือโจรสลัด ไปลูกปะ
เข้าไปห้องน้ำนะ
เอ๊ะ ไหนลงทางไหนคะ มีน่าจะลงทางไหนคะ โอเค มาสไลเดอร์มาค่ะ ค่อยๆระวังหัวนะลูก สไลเดอร์สูงนะระวังนะ อ่ะยืดขามาค่ะ ยืดขา
อืม
มุมถ่ายรูปคือเยอะมากๆ
ว้าว ระวังเรือชนนะ
สปาก้าเปล่า <laughs> มีบ้านผีสิงด้วยนะทุกคน เนี่ย ทางเข้า อยู่ที่ว่าจะกล้าหรือเปล่า เขาทำถึงมากนะ อ๋อ อันนี้แหละรถไฟ แหมปิดแหม เปิดแค่วันเดียวละมั้ง
เปิดแค่เสาร์อาทิตย์ละมั้ง
เสียดายม้าหมุนกับรถไฟปิดนะคะ ว้าว อุ้ยมีน่าดูไข่สิลูกไข่ อู้พี่หมี หายกลัวยังคะ หนูจะทำอะไรลูก จะขับรถเหรอคะ
ยืนข้างบนอย่างเดียวนะ มันมีปลั๊กไฟเยอะ
อุ้ย
นั่งอย่างนี้ค่ะ
<laughs> โอ๊ยทำไมมันทำน่ากลัวอย่างเงี้ย ฮะ คำถามคือทำไมต้องทำน่ากลัวขนาดนี้ อุ้ยขนลุก ตอนนี้เราออกมาอยู่โซนด้านนอกนะคะ มีนะไปเร็ว
พี่มินาดูเหรอตัวใหญ่คืออะไรนะ
ตอนนี้เราออกมาอยู่โซนด้านนอก ว้าว ทำถึงมาก ทำได้น่ากลัวมากๆ ขนาดเขายังขนลุกเลยอ่ะ อ้าวถามมินะหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ กลัวไหมคะ กลัว
น่ากลัวมากเลย
เนี่ยบ้านผีสิงอยู่ในป่า
เข้าไปได้เหรอ?